คือโอเคเอราวัณเนี่ยคือเมื่อวานเขารายงานตลาดนะคะว่าเขาได้ทำสัญญาเช่าที่ดินระยะยาวที่บริเวณ BTS อโศกอะค่ะสัญญาเนี่ยมันเป็น 30 บวก 30 ปีนะคะก็ครอบคลุมตั้งแต่ปี 2029 จนถึงปี 2089 นะคะหลักๆเนี่ยคือเพื่อพัฒนาโครงการโรงแรมอะค่ะมูลค่าโครงการโดยรวมเนี่ย
ครับ
9,000 ล้าน 9,000 ล้านเนี่ยมันจะเป็นหนักในสัญญาเช่านะคะเพราะสัญญาเช่ามัน
ครับ
ยาว 60 ปีอะค่ะมันก็ประมาณ 7,000 ล้านนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือในแง่ของการก่อสร้างโครงการปรับปรุงต่างๆเนี่ยก็ประมาณ 2,000 ล้าน หลักๆเนี่ยคือของทางเอราวัณนะคะเราจะเห็นว่าเขาตั้งต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านั้นแล้วค่ะคือจริงๆปีที่แล้วเขาก็มี report แล้วแหละว่าเขามีทำโครงการอีกโครงการหนึ่งใช่ไหมคะตรง S26 เรียกว่า S26 หรือสุขุมวิท 26 พร้อมพงษ์ตรงนั้นอันนั้นน่ะเขาก็เตรียมพัฒนาเหมือนกันอันนี้เป็นโครงการใหญ่ที่2ที่เขาเปิดตัวออกมานะคะก็อยู่ในบริเวณจริงๆ
ครับ
ตรงสุขุมวิท 26 ก็คือพร้อมพงษ์อันนี้ขยับออกมาหน่อยตรงเป็นBTS อโศก ก็เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการกระจายพอร์ตนะคะเพราะว่าตอนนี้พอร์ตของเขาเนี่ย 40% นะคะมันเป็นตัว Economy รองลงมาก็เป็น Mid Scale แล้วก็ส่วนที่เหลือเป็น Luxury ประมาณ 20% การที่เขาใส่
ครับ
Mid Scale เข้ามานะคะรวมถึง2โครงการนี้ทั้ง S26 แล้วก็ตัวโครงการอโศกเนี่ยมันจะทำให้พอร์ต Mid Scale ของเขาเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ประมาณสักเกือบ 50% ของภาพรวมนะคะ พอร์ตก็อาจจะลดการพึ่งพิงบาง segment ลงไปบ้างนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเงินทุนคนอาจจะกังวลว่าอุ๊ยมันต้องใช้เงินได้แบบถ้าดูมูลค่า 9,000 ล้านแต่จริงๆแล้วอะเงินที่เขาต้องใส่เข้าไปจริงๆอะค่ะมันก็คือประมาณ 2,000 ล้านในแง่ของตัวก่อสร้างนะคะก็จะใช้เงินกู้ประมาณ 70% แล้วก็ไปดูฐานะทางการเงินของเขาตอนนี้ค่ะ IBD to equity อยู่แค่ประมาณ 1.1 เท่านะคะเขายังมี room ในการกู้อยู่ประมาณแบบ ประมาณเกือบหมื่นล้านเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องสถานะทางการเงินนะคะแล้วสุดท้ายของโครงการนี้ถ้าเราดูในแง่ของโครงการเนี่ยเรามองว่าก็เป็น upside ให้กับประมาณการของเราคือก่อนหน้านี้เราทำประเมินของ S26 กันแล้วแหละแล้วว่าโอเคมันจะมี upside ประมาณ 4-5% โครงการนี้ด้วย sizing มันใกล้เคียงกันเลยอะจำนวนห้อง
ครับ
400 ห้อง size mid scale เหมือนกันอะไรเงี้ยเรามองว่า upside เนี่ยมันจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นตัวเพิ่ม upside ให้กับรายได้สักประมาณ 2-3% ของปี 2030 2031 ในแง่ของ valuation ให้กับทางเอราวัณเราประเมินมูลค่าประมาณ 20 สตางค์ที่จะเป็น upside ให้กับเอราวัณได้นะคะ โดยภาพรวมเนี่ยเรามองเป็นบวกเพราะว่าเราก็มองว่าโอเคทางบริษัทเองอ่ะเขาก็ไม่ได้นิ่งอยู่อะไรเงี้ยมันคือเขาก็พยายามหาตัว asset หรือตัวรายได้หรือว่า diverse ใหม่ๆเข้ามาให้กับทางบริษัทนะคะ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับเอราวัณนะคะ target price 3บาท30 หลักๆคือ 1 ตัวโรงแรมเนี่ยเริ่มเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างดีRevPAR เนี่ยติดลบน้อยลงนะคะ 2 ก็คือเนี่ยกลยุทธ์ของเขาที่จะเข้ามาช่วยเสริมในระยะยาว แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ valuation ตอนนี้เทรดค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับใน peers นะคะเทรดแค่ประมาณ PE 13 เท่าเท่านั้น ถ้าเทียบในกลุ่มประมาณ 18-20 เท่า ก็ยังมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ดีสำหรับเอราวัณค่ะ
ครับ